ขอเสียงนะครับ โจโย่งพาแซ่บ สวัสดีครับโจโย่งครับ มื้อนี้สินำเสนอเมนู อ่อมหมูจัมโบ้ครับ นี่แหละครับวัตถุดิบมื้อนี้ครับผม หมูก็จะได้ทำการไปล้างไปหั่นเด้อครับ ส่วนผักก็มีหลายชนิดครับผม ไผชอบผักหยังก็ใส่ได้ตามใจชอบเลยครับ ไปเริ่มทำกันได้เลยครับ หั่นตะไคร้ครับ หั่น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  หั่นใบมะกรูดครับ หั่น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  หั่นต้นหอมครับ หั่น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  หั่นบักบวบครับ หั่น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  หั่นบักเขือครับ หั่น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  หั่นเรียบร้อยแล้วก็นำไปแช่น้ำเกลือไว้เด้อครับ มะเขือจะได้บ่ดำครับผม เด็ดผักอี่ตู่ครับ เด็ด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  หั่นหมูครับ หั่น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  หั่นชิ้นใหญ่ๆแบบจัมโบ้จัมโบ้กันเลยครับ ไปทำการตำเครื่องอ่อมกันครับ นำตะไคร้พริกใบมะกรูด มาตำครับผม ทำการตำครับตำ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  เรียบร้อยนำไปปรุงหมูครับ นำหมูมาใส่หม้อครับ จะปรุงก่อนครับจะเอาไปตั้งไฟครับ ใส่เครื่องอ่อมที่ตำเมื่อกี้ครับผม ชูรสครับ รสดีครับ น้ำปลาครับ น้ำปลาร้าครับ เรียบร้อยแล้วนำไปตั้งไฟครับ ทำการคนคั่วคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ให้หอมๆเครื่องไปเลยครับ คั่วได้ที่เอาใส่มะเขือครับ คนอีกทีครับ คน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  ใส่บักบวบครับ ทำการคนครับ คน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  นำน้ำล้างครกมาใส่ครับ ใส่ลูกโดดครับ ทำการต้มการคั่วให้ผักสุกหมูสุกเด้อครับเด้อ โอ้ กลิ่นหอมแล้วพี่น้อง สุกแล้วก็ชิมเบิ่งรสชาติครับ รสชาติก็ตามชอบเลยครับ แซ่บแล้วก็นำผักหอมมาใส่ครับ ผักอี่ตู่ครับ ทำการคนอีกทีครับ คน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  คั่วไปให้หอมเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ ทำการตักใส่ถ้วยครับ เรียบร้อยแล้วครับ อ่อมหมูจัมโบ้ ชิ้นใหญ่ๆแซ่บๆครับ